ขวัญไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นแบบโห artist ที่แบบเก่งที่สุดหรือดีไซเนอร์ที่เก่งที่สุด แต่ก็รู้สึกว่าขวัญอยากออกแบบชีวิตที่ดีในเชียงใหม่ นอนดีกินดี ตื่นมาเจอวายดีๆอ่ะเหมือนเป็นพลังบวกในทุกๆวันที่ไปทำงานหรือออกไปเที่ยวข้างนอกที่อื่นอะไรเงี้ย ขวัญจบเอ่อ graphic communication ใช่ไหมคะที่จริงแทบไม่ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับพวก สถาปัตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยเลย คือที่บ้านเนี่ยทำโรงแรมมาอยู่แล้ว แต่เขาอยากได้แบบไอเดียใหม่ๆที่จะมาพัฒนาโรงแรมอะไรเงี้ย ก็กดดันนะคะ เพราะว่าที่บ้านทำธุรกิจเนาะ เชิงธุรกิจจะไม่มี ออกแบบ art หรืออะไรเงี้ย ไม่ใช่แค่ ครอบครัว ขวัญว่ามันทั้งองค์กรมันคือ challenge ในชีวิตขวัญ ขวัญไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นแบบโห artist ที่แบบเก่งที่สุดหรือดีไซเนอร์ที่เก่งที่สุด แต่ก็รู้สึกว่าขวัญอยากออกแบบชีวิตที่ดีในเชียงใหม่ นอนดีกินดี ตื่นมาเจอวายดีๆอ่ะเหมือนเป็นพลังบวกในทุกๆวันที่ไปทำงานหรือออกไปเที่ยวข้างนอกที่อื่นอะไรเงี้ย เราเลยพยายามทำยังไงให้มันบ่งบอกความเป็นเรา ก็จะไปหา inspiration บ้างตามพวก exhibition museum อะไรเงี้ย แล้วก็ร้านกาแฟ การที่ไปคาเฟ่อื่นๆอ่ะมันช่วยลดความกดดันนิดนึง แล้วช่วยสร้างไอเดียใหม่ๆอ่ะเพิ่มขึ้นอ่ะ ขวัญมีความสุขที่ตื่นมาแล้วได้ทำงานศิลปะทุกๆวัน รู้สึกเราไม่ได้มีโอกาสในการแบบพัฒนาทั้งตัวเอง แล้วก็พัฒนาทั้งฝีมือของเราอะไรเงี้ย มันทำให้เราได้แบบออกแบบทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานหรือแบบออกแบบชีวิตตัวเองอะไรเงี้ย ถามว่าที่บ้านรู้สึกยังไงตอนนี้เขาเขาเริ่มปล่อยเรามากขึ้น เพราะเขาเห็นว่า เฮ้ยมันมีคนที่เข้าใจเราอะมันไม่ใช่แค่ว่าแบบขวัญเข้าใจตัวเองอะเหมือนเขานิยามเขาว่าศิลปะแค่การวาดรูป แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าศิลปะหรือการออกแบบมันมากกว่านั้น ขวัญเชื่อว่าแค่ได้ออกแบบชีวิตที่ชอบนี่แหละค่ะความสุขที่ใช่